สวัสดีครับพบกับโปรเจกต์นะครับในรายการ Project Star สาของโปรเจกต์อวัชนาการของชีวิตวันนี้ตอนที่3ครับ เราจะมาทัวร์โรงเรียนกันให้คุณให้ได้รู้มากขึ้นว่าโรงเรียนเรามีอาคารอะไรบ้างนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งสองคนเรามาคนแรกก่อนคุณอาสาครับ คนเดิมคนนี้ครับ
ตัวดิ
คนเดิมครับ
โอ้รีบสู่ข้างหน้าเลยอ่ะเนี่ย
คนที่สองครับคนนี้คนใหม่ครับนี่ครับไบร์ทครับ
ไม่เอาหนู
ไบร์ทครับวันนี้นะเราจะไปทัวร์โรงเรียนกันเลยแล้วเราไปดูกันเลยครับ
ไรมารยาทโอเคก็เราอยู่ที่ อาคารอารีเสียประสาทเห็นน้ำนมไหม โอเคก็ ที่เห็นคือ ระหว่างตอนเย็นคนก็ชอบมาเล่นบอลกัน ตรงนี้ถ้าเห็นนะมันจะมีเส้นสีขาวขาวเนี่ย คือมันเป็นสนามบอล
ครับ
โอเคงั้นเราจะพาไปทัวร์อาคารข้างในกัน
โอเคไปกันเลย
ก็ นี่นะครับคือหน้าตาอาคารเรียน แล้วเผื่อเราจะไปสอดส่องในห้องเรียนได้
ได้
นี่ อันนี้อาจารย์ไปสอนเนี่ยอุ้ยอาจารย์มาสอน ก็นี่นะ ก็นักเรียนก็จะเรียนงานตอนนี้นักเรียนก็มองหากล้องไม่รู้ทำไมนะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวแบบอย่างแต่ทางนี้เป็นแบบอย่างแล้วเนาะ ตรงนี้ก็คือ ทางหลังตึก ก็มีเรื่องน่ามหัศจรรย์เกิดขึ้นบ่อย อ่ะต่อไปนี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปยังตึก
โอเค
ตรงนู้นนะครับ
นู่น
ตึกเอกินครับ
ตึกที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ
ครับความสูงอยู่ที่15ชั้นนะครับ
ครับ16
16รวมชั้นเอ็มด้วย
ไปเราไปดู
นี่ครับจะเป็นจุดเล่นเกมของเพื่อนนะครับเอ้ยไอตัวอย่ามองนะอย่ามอง
ไม่
ถ่ายไปเลยนะ
ยังไม่หยุดเลยยังไม่หยุดเลย
แป๊บนึงนะ
ไม่โชว์เกม
โอเค ก็
ขึ้นไปข้างบนกัน
ฮะ
ขึ้นไปข้างบนกัน
ไปไหนดิ
ไปดูลิฟต์กัน
ไปดูลิฟต์อ่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีใช้ระบบลิฟต์ด้วยมา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ
ไป
มา ก็ นี่นะครับ ว่าไงพี่หนุ่ย คุณได้แล้ว
พี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยครับนี่ยิ้มนะครับยิ้มเย่พี่หนุ่ย
ไม่ใช่เบียร์โชว์นะ
นี่ครับ ลิฟต์โรงเรียนเรามีทั้งหมด6ตัวครับ
เครื่องนะครับเราจะมาดูสัมผัสข้างในกันนะครับว่าลิฟต์มันหน้าตาเป็นไงครับ
เขาไปดูข้างในเสร็จแล้วไม่ขึ้นนะครับ
โอ้โหไม่ต้องถือช่องเลยอ่ะนี่อ่ะกดห้ามันก็จะเรืองแสงอย่างนี้ เอาปิดประตูทำไม
นี่จะไปตามเด็ก
ออก
จะออก
ครับไปติดที่สำหรับคนชอบกินครับ
อ่ะ โรงอาหารครับ จะไปดูโรงอาหารที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ
ไปครับไป
นี่นะ
อันนี้ครับ ราคา
ใส่
อะไร
20 บาทไม่ค่ะ ใส่เอ้ยไม่ น้ำปลา เอาอีกเอาอีกเอาอีกอันไปอีก แล้วก็น้ำจิ้ม
สั่งยังลูกสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วโอเค
ใส่ ช่วงตามล่าดารา วันนี้เราอยู่กันกับน้องแม็กครับเราให้คุณอาสาเป็นคนคุยกับน้องแม็กรอสักพักครับ
ตามล่าดารา
แม็กครับ แม็กครับพี่มีคำถามมาถามน้องครับ ถามน้องอาสาถามเลย
เอาอีก
ถามดิ ถามเลย
ถามว่าอะไรวะ
ถามเลย
เอาไหมครับ
คุณมีความคิดยังไงกับโรงเรียนนี้ครับ ชอบโรงเรียนนี้ไหมครับ
เฮ้ยอย่าดิ
เป็นไงครับชอบไหมครับ
นะครับ สนใจนะครับ
คุณอาสาครับเขากำลังกินลูกชิ้นอย่างอร่อยอร่อย
เอานี่ ครับ
เนี่ยแอมบี
ตอนนี้นะครับทางขึ้นเราก็ขึ้นไปเลย
ขึ้นครับ
นี่นะครับจะเป็นจุดดีมากครับที่จะมานั่งเล่นทำกันบ้านพูดคุยเป็นวันๆนะครับเนี่ยตรงนู้นนะครับมีน้ำตกด้วยเนี่ย
แต่คนที่อยู่ที่นี่บางคนก็ยังไม่รู้นะมันเข้ายังไงครับ
คุณรู้ไหมครับนี่คือป้ายอะไรครับ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำเหรอครับ
ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงครับ
ถูกต้องครับไปเดี๋ยวไปเดินทางโน้น
นี่คือห้อง00ครับ
ครับข้างในก็จะเป็น
ห้องที่รวบรวมของที่หายไปนะครับ
ข้างในตรงนี้นะครับเราก็จะเจอใครคนหนึ่งนะครับอ่ะนี่อยู่แบบ
ไป
ไปต่อ มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้อง
IP
IEP Computer Lab นะครับก็จะเป็น
ครับ
ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ข้างใน
ครับ ครับ
ก็มีคอมพิวเตอร์
ครับ
ยี่ห้อเดล ไอ้เหยินออกมาแล้วครับโอ้เหยินเดินตรงมาแล้วครับ
วิ่งมาครับ 4 คูณ 100ครับ
เป็น ฟาร์มที่พวกมัธยมเขาจะปลูกกันนะครับไว้เอาไปขายได้นะครับก็ที่เคยเห็นก็คือมีขายเห็ดแล้วก็ขายผักพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ
ครับ
โอเคครับ ตรงนี้นะครับคือสนามฟุตบอลนะครับสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดของโรงเรียนไทยนะครับ ไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะลงไป
กิ้งให้ดูครับเราลงมากิ้งให้ดูครับ
สำรวจด้านล่างอันนี้แค่โซนนะครับเดินลงมาแล้วนี่นะครับตรงนี้นะครับจะมีเวทีนะครับ เป็นเวทีอะไรไม่รู้นะครับ
เวทีลำซิ่งครับเป็นเวทีเอาไว้จะจีบใจเองครับ
ครับมันง่ายกว่าที่คุณคิดครับ
บุ๊กสโตร์ครับ
อันนี้นะครับ ดูโตนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น
จำหน่ายอุปกรณ์การเรียนครับจะซื้ออะไรครับ
เฮ้ยสมุดจดการบ้านมันราคาเท่าไหร่ครับ
ฮะ
สมุดจดการบ้าน
20 กว่าเรามาถามมัน
ฮะ
ไปดิ ไปเลยไป
สมุดจดการบ้านราคาเท่าไหร่ครับ พอดี
สมุดจากกันบ้านนะครับโชว์หน่อย
นี่ครับสมุดจดการบ้าน
เย่ไปหน้ากัน
ไม่สนามฟุตบอล
เอาน้ำมันสนามฟุตบอลก่อนนี่
นะนี่นะครับสนามฟุตบอลเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เราทางให้อาสากิ้งลงไปนะให้เขากิ้งไปนะ
ผมจะไปหา ไม่ครับผมจะไปหาใครสักคนนะครับ
ได้กัน
ระหว่างนี้กินไปก่อนเขายังอยู่นะ
แล้วผมจะลงวันนี้เราจะมากิ้งในสนามฟุตบอลทุกคนดูนะเรามาดูกัน เรามากิ้งสนามฟุตบอลกันนะ เรามาดูกัน
มันร้อนมากครับ
ร้อนน่ะ
ครับ บรรยากาศสนามฟุตบอลนี่คือพื้นนะครับอันนี้เป็นทำมาจากพื้นพลาสติกนะครับ
นี่ครับยาเทียมครับยาเทียม
ยาเทียมนะเทียม
นี่ ยาเทียม
นี่นะยาเทียมนี่ เอ้ยนั่นนะครับหน้าเทียมเนี่ย
ยาเทียมครับนะครับนั้นเราเดี๋ยวไปต่อกันเลยไป
อ่ะ แป๊บนึงขอเคลียร์ขอทำธุระก่อนไม่ต้องเดินอยู่นี่แหละ
นี่ครับ
นี่นะครับ
นี่คือโกครับ
อ่านั่นนู้น
แมป
นั่นเจอเขานะครับอย่าไปคุยกับเขานะครับป่ะ let's go
มานี่คือรายการเรา50 ปีครับเดี๋ยวเราไปดูศิรินาถครับ
ครับ นี่ครับ
ตรงนี้คือร้านถ่ายเอกสารครับ
เอกสารนะครับทุกอย่างหมดเลยครับ
ทำได้ทุกอย่างครับ
ยังมีเครื่องพลาสติกนะครับ
นั่นน่ะ
นี่นะครับ
ไปกัน
น่าใจมากนะครับถ้าใครอยากเครื่องพลาสติก เอามือพี่นี่ได้นะครับ
ง่ายๆเหมือนเป็นแบบสถานที่สำหรับพี่มัธยมในการเย็บเล่มหนังสือ
ครับทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
ประมาณนั้น ทุกอย่างครับ
ข้างในนี่นะครับตัวข้างใน
เราก็ไปดูข้างในกัน
ไม่คุณนะครับ
นี่
แต่มันเคยไปตั้งอยู่ที่ชั้นที่11
ครับในงานนะฮะ
ตอนวันครับ
นี่ครับ
นี่ก็เป็น ลิฟต์โรงเรียนนะครับมีอยู่ทั้งหมด3เครื่อง3ตัวแล้วก็อีกเครื่องนึงเป็นเครื่องเป็นตัวแบบขนสินค้าหรือแบบคุณครู
คนของครูครับ
นี่ป่ะ
นี่ครับ
นี่นะ มันอ่านว่าชาวครูและผู้มาติดต่อครับ
แต่นักเรียนก็ใช้นะ
ครับ
งั้นไปต่อกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ตรงประตูสาทร
สาทร
ครับประตูสาทรครับ
พี่ปอนครับ พี่ปอนครับ ตรงนี้ครับ ประตูสาทรประตูเบอร์ 1ครับ
ครับประตูที่คนนะครับจะมากันมากที่สุดนะครับในบรรดาของโรงเรียนนี้
ประตูทั้งหมดนะฮะ
ครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับจุดหลักนะครับในการ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าสัญจรนะครับ
นะตรงนี้นะครับเป็นเคยเป็นห้องเรียนเก่านะครับห้องเรียนป .1 เก่านะครับ
ครับ
ตอนนี้กลายเป็นสนามฟุตบอลแล้ว
ตอนนี้ก็ แล้วก็ที่จอดรถตอนมีงานนะครับ
ครับ
ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น
สมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
ก็จะมีขายของที่ระลึกแล้วก็ อะไรมากมายนะครับซึ่งใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับโอเค
นี่ไงเย้ไปกัน
ครับโอเคตรงนี้
นี่อันนี้พีคสุดแล้วครับที่อลังการงานสร้างของโรงเรียนเราโรงเรียนเรามีธนาคารด้วยนะครับ
ครับ
ธนาคารอะไรครับ
ธนาคาร อะไรวะ
กรุงไทยปะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะคะ
กรุงไทยสาขา ดูเท่มากเราไปดูข้างในดีกว่าไหมฮะ
โอ้นี่ครับนี่อะไรน่าสนใจมากนะครับดูสิครับ
โอ้โหใบไม้นะฮะเราไปดูเลย
ไปดูนี่สวยครับนี่สวยมากครับ
สวยมากเวฟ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 
เวฟ นี่นะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ
หลบความร้อนได้ดีมากเลยฮะ
นี่ตรงนี้นะครับเมื่อใครอยากจะมากดเงินนะครับก็สามารถ
ตู้ ATM ครับ
กดไปได้
กดเงินได้เลยครับ
ครับอ่ะ
นี่คือด้านในครับ
ด้านในนะครับ
นี่ครับ อลังการงานสร้าง
มันไม่ดีนะครับไม่ดีอย่าถ่ายเลยครับ
นิ่ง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 
ตรงนี้นะครับจะเป็น สนามบาสเกตบอลแล้วก็ลานจอดรถนะครับ ที่เราก็จะเห็นก็คือมีคนมาเล่นบาสมากมายกันเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่น 5-10 นะครับ มาเล่นบาสกันนะครับ
โอ้ยจอดรถที่เดียวในโรงเรียนเหรอครับ
กี่โมงวะ ครับ
กลับกี่โมง 4:30นี่ครับ นี่
นี่ถ้า iPad มึงฟังแล้ว
ซึ่งในทุกตึกนะครับ จะมีเพื่อนที่ผมรู้จักหรือไม่เขารู้จักอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปที่ตึก150
นี่
ปีแล้วจะไปพบกับคุณโคนันไป93กันนะครับ
ตรงนู้น แล้วเราก็จะไปที่หอธรรมเพื่อจบปิดรายการที่นั่นนะครับ
ครับ
ไปกันเลย ที่รวยที่สุดที่เคยมีมานะฮะ
ครับนี่นะครับ
มีสะพานลอยครับ
มันมีสะพานลอยเหลือเองแต่
สะพานลอย
บันไดก็ไม่ค่อยดีเพราะมันชันหน่อยนะครับ
ชันมากนะครับ
ครับ
ใครหกล้มนะครับก็
แต่
แต่ก็ถือว่า
จบเลย
นี่ครับทางเชื่อมที่แสนวกวนครับ
ก็ไอเดียดีนะครับเพื่อเป็นการสร้างสะพานแต่ก็อยากสร้างชันขนาดนี้สิครับหรือถ้าชันเนี้ย
ทำให้
แกถ่ายกับอาสาตลอดเลยปะ
ติดตั้งบันไดเลื่อนเถอะ
ไม่
อ๋อเหรอ
นะ
แกต้องได้เลื่อนแพงไหมเปล่า
แล้วก็ ติดตั้งบันไดเลื่อนเถอะไม่ไหว 150 ปีครับ
ครับ เย่
ครับ อ่ะนี่ครับคุณอยู่ครับ คุณเห็นคนที่นั่งอยู่ตรงกลาง
ไปกัน
เล่นอะไรไม่รู้ครับนี่นะครับ
เราลงทุนสุดๆนะและก้าวหน้ามาถ่ายที่นี่กันนะฮะ
ครับ
นั่นก็คือน้ำตก
ตรงนี้นะครับก็จะเป็น
ที่ทำการมัธยมครับ
ไปดูวิวไป
เราไปดูวิวตรงนี้ดีกว่า
นี่ครับถือเป็นแลนด์มาร์คของแลนด์มาร์คกีนะตอนนี้ครับ
มีแต่แรงมาไม่มีแรง
นี่ครับ แม่น้ำคาบูอาร์ครับ
สวยงาม
ไปต่อกัน
ก็
ไอโปรู้บ้างไหมแม่มีคนทำอาหารเว้ย
เราจะถ่ายได้มากกว่านี้แต่พอดีว่า
ทำไม
นี่ลานจอดรถนะครับแต่บางทีอาจจะ
ครับร้านจอดรถ
ลำบากหน่อยก็เลยไม่ได้ถ่ายนะก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับนี่เขาจะเป็นป้ายโฆษณาต่างๆนะครับ
แต่แค่นี้อะไรครับไปโฆษณาเลยครับ
ก็ไม่รู้ครับใครมาวาดเล่นผมก็ยังไม่ทราบครับพอดีผมรู้เลยนะครับว่าไอเนี้ยเขามาเติมเองจริงๆแล้ว
เปล่าไม่มีอยู่แล้วมั้ง
ใช่ไม่มีแล้วเว้ย ครับ ก็
เรามาลองดูโฆษณาสักโฆษณาหนึ่งสิ นี่มหาวิทยาลัยคริสเตียนนะครับ
ครับมหาวิทยาลัยคริสเตียนก็เครือเดียวกันในสภาคริสตจักร
นะครับโอเคแล้วเราไปต่อที่หอธรรมกันเลย
นี่นะครับเขาเรียกว่าจะเป็น
แหล่งชุมชนนะตลาดครับตลาดขนาดย่อมครับ
เขาเรียกว่า อ่ะยกขึ้นมาหน่อย ครับตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นซุปเป็นแหล่งเป็นโรงอาหารที่
ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ
ไม่ใช่เป็นซุ้มอาหาร
นักเรียนมัธยมนะครับแนะนำที่ นิยมที่มากินมานะเพราะว่า
เด็กคริสเตียนเขาได้เหรอครับ
มันอร่อยกว่าของโรงอาหารตั้งเยอะ
ครับ
ครับ
ก็บางสิ่ง
อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้เป็นการทำ
หยิกหยามโรงเรียนแล้วนะฮะ
ครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราพอตรงนี้ครับจะเป็นสัญลักษณ์โรงเรียนครับ
อ้อแถมด้วยนะครับเพราะว่าโรงอาหารมันอยู่ไกลจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็
ครับ
นั่นก็คือพวก
ตอนนี้นะครับเราแนะนำพิธีการขึ้นสะพานลอยมานะครับต่อไปเราจะ
เอามันต้องมีวิธีการแนะนำด้วย
แนะนำการ ข้าม ทางม้าลายนะครับ
บัดดีอะไร
กดนะครับ
จริงๆอาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ
ครับ
ผมแนะนำให้ข้ามสะพานลอยนะครับ
ครับแต่ก็
แต่เราเสี่ยง เพื่อทุกคนนะฮะ
ครับแต่อย่างน้อยถ้ารถชนไปตรงนี้นะครับก็ถือว่าผิดอยู่ดีนะเพราะว่ามีทางม้าลายถือว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วมีป้ายนะครับมีป้ายให้ระวังทาง
เราถูกแล้วครับ เขตโรงเรียนครับ
เราผิดว่างั้น
นี่นะครับนี่นะครับนี่เห็นป่ะ
ป้ายสีสวยงามมากนะฮะ
ครับ
มีสีสวยงามด้วยเวลากลางคืนครับ
นี่ก็มีป้ายข้ามถนนนี่ครับ
เรามาเข้ากันหน่อย
แล้วก็รอกันครับรอให้
รอ
คุณ เจ้าหน้าที่
เอ๊
ทุกคนครับ
จราจร ให้สัญญาณว่าให้เราเดินก่อนนะครับตอนนี้เราก็รอไปนะครับ
รอนับเนี่ยครับ
สมมุติว่า
ครับรอครับรอ
สมมติว่าคนนี้นะครับเป็นไฟจราจรนะครับ
ตอนนี้คือสามแยก
ตกใจ
ครับสามแยก
สี่แยกครับสี่แยก
สามแยกเอ้ย
สี่
สามแยก
สาม
สี่
เฮ้ย
สาม
มีทางเข้าโรงเรียนแล้ว
เราไม่นับโรงเรียนเราไม่นับประตูโรงเรียน
เอารอ
ไม่นับเหรอ
เอาเดิน
ต่อไปครับร้อยเข้านะด่านล้อค่ะ
ไปข้าม
ที่เราดูครับรถทุกคนก็จะ
แล้วครูคงก็จะมานะครับแล้วก็
อยู่ให้นะครับ
มา
ตามครับอัศวินถือกล้องให้หน่อย
ตอนนี้ หาอะไรนะ
ไม่ต้องหรอก เอ๊เปิดตัวอัศวินเสียงปริศนา
ครับโคตรปริศนาเลยแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะครับ
ที่อยู่ในคลิปนะฮะ ขอทำครับ
ขอทำโอเคครับ
แขกรับเชิญไม่รู้มาจากไหนเห็นปุ๊บก็อยากเข้ามา
เราไปดูดีกว่า
โอเค
เราก็อยากชุดนี้เอง
เราจะไปปิดรายการครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าหอธรรมนะครับซึ่งน้องครับแมวครับ
เราต้องลองแง้มดูนะ
ทำอะไรอ่ะพี่
เปิดได้เหรอน้องหมายความว่าอะไรนี่หมายความว่าเปิดได้อะน้อง
ฮะ เปิดไม่ได้ว่ะตัดภาพไปแล้วกันครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่มอปิดรายการ
ตอนนี้นะครับเราก็การทัวร์ของเราก็จบลงแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้ามีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี่นะครับ เย้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งนะครับ
อ่ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
เย้
เพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ
คลิปใหม่ๆ
ทำไมไม่โชว์กล้อง
ไม่โชว์ก็แล้วอ่ะผมโชว์บ้างก็ได้
นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีคร
โอเคมา สวัสดีคัรับ
บ เย้